สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนพี่น้องครับ ผมลุงธัชให้โชควันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่16 ธันวาคม 66นะครับวันนี้ครับนำเสนอเลยครับชนเด่นบนเดินยาว2สูตรนี่คือชุดที่1และก็มีชุดที่2จะเอาชุดที่1และชุดที่2ชนกันนะครับ แต่ละสูตรจะมีอยู่2สูตรด้วยกันเอา2สูตรนี้ตัดกัน ได้เลขอะไรเป็นเลขเด่นและจะมาจับชนชุดที่2นะครับ โอเคพี่น้องครับเรามารับชมชุดที่1ก่อนครับ มาฟังคำเตือนก่อนครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาพี่น้องครับเรามาดูตัวสูตรและวิธีทำกันเลยครับ สูตรที่1พี่น้องครับผมไม่ใช้หลักหมื่น ผมทำเป็นสีเขียวไว้แล้วนะครับบวกรหัส4114ส่วนสูตรที่2พี่น้องครับ ผมไม่ใช้10หน่วยล่างบวกกันเลยครับ ผลบวกมาบวกด้วยรหัส5621เรามาเริ่มคำนวณจาก1ตุลาก็แล้วกันหลักหมื่นเป็นเลข2 2ไปบวก4เราจะได้6นะครับ6บวก1จะได้7บวกอีก1จะได้8บวกอีก4จะได้12สูตรที่1ได้แล้วครับ6 7 8 2เรามาดูสูตรที่2ครับผมใช้สีแดงบวกสีแดง6บวก6เป็น12ผลบวกเป็น2 2มาบวก5เป็น7นะครับ7มาบวก6เป็น13 13บวก2เป็น15บวก1เป็น16อ่ะสองสูตรนี้ตัดกันได้เลขอะไรพี่น้องครับ เรามาดูครับเลขที่ชนกันที่เราจะนำไปใช้เป็นเลขวิ่งในงวดต่อไป6 7 8 2ชนไหนครับชน6ชน7ชน7ชน6เราได้แล้วพี่น้องครับ เลขเด่น เลขวิ่งที่เราจะนำไปใช้ในงวดวันที่16ตุลาก็คือ 6x 7x นี่ครับได้แบบนี้ครับ และงวดสุดท้ายได้อะไรผมจะไปชนชุดที่2ที่จะได้ตัวเลข วิธีทำแบบนี้นะครับโอเคพี่น้องครับได้6กับ7มาดู16ตุลา931446มาตัวไหนครับมา6ตัวนี้ครับ มา6ตัวนี้เราจะถูก วิ่ง6หรือเด่น6ออก4 6โอเคพี่น้องครับมาดูงวดต่อไปครับ16ตุลาจะไปใช้1พฤศจิกา สีเขียวเลยครับคือหลักหมื่น3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8บวกอีก1เป็น9บวกอีก4เป็น13เราได้แล้วครับ7 8 9 3เรามาดูสูตรที่2ครับที่เราจะมาชนพี่น้องครับ4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น8เอ้ย9บวก2เป็น11พี่น้องครับ11บวก1เป็น12สูตรนี้ได้7 8 9 3สูตรนี้3 9 1 2ตัวไหนชนพี่น้องครับ ชนที่9และ3ครับ ซึ่งงวดนี้เราได้ตัวเลขก็คือ 3x และก็ 9x ได้แบบนี้พี่น้องครับ เราจะหาตัวมาชน 3x 9x มาดูผลออกครับ16 ตุลาแล้วเอามาใช้1พฤศจิกา743951พี่น้องครับตัวที่มาคือ9ตัวนี้ครับ แต่งวดนี้มันไปหลักร้อยพี่น้องครับ ถ้าไปหลักร้อยแล้วเวลาจับคู่ชุดจะถูกยากมากพี่น้องครับ เว้นเสียว่าจะเหวี่ยงเป็นชุดโต๊ดเนาะ แต่ถ้ามาหลักร้อยแล้วพี่น้องครับ ค่อนข้างที่จะดีหน่อยนึงนะเพราะว่ามันจะไม่ออกซ้ำที่ หลักร้อยพี่น้องครับมันจะออกเปลี่ยนไปเรื่อย สองสูตรนี้จะมาหลักร้อยได้ไหมได้แต่มีโอกาสมาน้อยพี่น้องครับ มาดูงวดต่อไปเลยดีกว่าครับงวดนี้ถูก9 1พฤศจิกามาใช้16สีเขียวคือเลข4 4ไปบวก4เป็น8บวกรหัส4เป็น8นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก4เป็น4 8904ครับวันนี้ได้สำหรับสูตรที่1เรามาดูสูตรที่2ครับ6บวก3เป็น9 9ไปบวกรหัส5 9บวก5เป็น14ครับ ตัวแรกคือเลข4 4ไปบวก6ได้10ครับได้0 0ไปบวก2ได้2บวก1ได้3อ่ะเราได้แบบนี้พี่น้องครับ สูตรนี้8904สูตรนี้4023ชนไหนครับ ชน4และ0ครับ ตัววิ่งตัวเด่นของเราก็คือ0ตัวแรก จะได้ 0x 4x ได้แบบนี้พี่น้องครับ มาดูผลออกครับคำนวณจาก1พฤศจิกาก็จะมาใช้16นะครับ รางวัลที่1 5 5 7 9 9 0พี่น้องครับมาไหนครับมา0ตัวนี้ครับ มา 0x ตัวนี้ครับเราจะถูกที่90จะมาที่90ถูกวิ่ง0สูตรนี้990มาทั้ง3ตำแหน่งเลย9หลักร้อย9หลัก10หน่วยหลัก0หลักหน่วยมา90เลยสูตรนี้ถูก0ตัวเดียว ส่วนงวดนี้9กับ1มา2ตัว มาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ สีเขียวคือ5อยู่ในหลักหมื่น หมื่นคือ5 5บวก4ได้9ครับ9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5ตัวนี้ได้9015สูตรที่2 1บวก4เป็น5 5ไปบวกรหัส0 5ไปบวก5ได้0ครับขออภัยพี่น้องครับ5 6 2 1 1บวก4เป็น5ได้5 5ไปบวกรหัส5ได้0 0ไปบวก6ได้6 6ไปบวก2ได้8 8ไปบวก1ได้9ได้แบบนี้ครับพี่น้องครับ งวดนี้เราได้9015สูตรนี้0689ชนตัวไหนพี่น้องครับ ตัวไหนที่เราจะตัดไปเป็นเลขวิ่งเลขเด่น คือ0กับ9ครับงวดนี้เราได้แล้วครับ0กับ9นี่ได้แบบนี้ เราก็จะได้ตัวแรกก็คือ 0x และก็ 9x พี่น้องครับ ค่าของ x พี่น้องก็มาหาเอาแต่ในสูตรนี้ผมจะไปชนกับอีกสูตรหนึ่ง ที่จะมาเป็นค่า x ให้พี่น้องดูครับ มาครับออกอะไรครับ251097พี่น้องครับ ออก097มาทั้ง0ทั้ง9เลยครับงวดนี้ถูก2ตัวพี่น้องครับ เมื่อกี้สูตรนี้มาทั้ง3หลัก990งวดนี้097มาทั้ง0หลักร้อยและ9หลัก10สูตรนี้มา0กับ9เหมือนกันมาที่0หลักร้อย9หลัก10สรุปมาทั้ง9และ0ถูกครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับงวดต่อไปก็คืองวดปัจจุบัน1ธันวาไปใช้16ธันวานะ หลักหมื่นคืออะไรครับหมื่นคือ5 5ไปบวก4ได้9ครับ งวดนี้เราได้9 9ไปบวก1เราได้0บวก1ได้1บวก4ได้5 9015 ได้ตัวเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องครับ9กับ0จะอยู่อีกหรือเปล่าพี่น้องครับมา ทีนี้เรามาดูสูตรที่2ที่จะมาตัดนะครับ9บวก1เป็น0ครับ0ไปบวกรหัส5ได้5 5ไปบวก6ได้1 1ไปบวก2ได้3 3บวกอีก1ได้4ตัวไหนมาชนพี่น้องครับ ต่อไปเป็นเลขวิ่งที่เราจะ นำไปใช้ในงวดวันที่16ธันวาคือ5กับ1พี่น้องครับที่ชนกัน ถ้ากรณี5กับ1ไม่มา ฝั่งนี้เหลือ09ฝั่งนี้เหลือ34จะจับชนกัน2 2เป็น4จะได้อยู่8ชุด แต่ถ้า1กับ5มาอ่ะเราจะได้ 1x 5x มา ก่อนที่จะไปชนสูตรที่2นะครับที่จะได้ตัวเลขวิธีทำเหมือนกันจะได้เลขอะไรฝากไว้ด้วยครับ ก่อนจะถึง ผมจะจับชนที่1กับ5ให้ดูพี่น้องครับมันจะมาไหม เรามาดูกันครับถ้า1มาค่าของ1ที่เป็น x จะเป็นตัวไหนครับ1มา5มา1จะได้อะไรครับ ถ้า1มาตัวที่ผมจะให้คือ0 1 1 0 1 2 2 1 1 4 4 1 1 6 6 1 1 8 8 1อ่ะนี้คือตัวเด่นถ้า1มาจะชนตัวนี้พี่น้องครับ ถ้า5มาชนไหนครับ0 5 5 0 5 2 2 5 5 4 4 5 5 6 6 5 5 8 8 5ถ้า5มา5มาจะได้แบบนี้และ1มาจะได้แบบนี้อ่ะต่อไปผมจะคัดเน้นนะครับพี่น้องครับจะได้ตัวไหนครับเรามาดูกันตัวที่ผมจะเน้นให้ตัวไหน มาพี่น้องครับถ้า1มา ตัวที่เด่นที่สุดในชุดนี้จะเป็นที่0110 12 21ถ้า5ก็จะเป็นที่05และ50และ52กับ25พี่น้องครับนี้คือตัวเด่นที่สุด แต่ถ้าสาย1พี่น้องครับสาย1นี้มีโอกาสกว่าสาย5นะผมว่า1มีโอกาส มากกว่า5ถ้าสาย1นะครับ เลขเด่นงวดนี้ผมวางไว้2 4 6 8ชุดครับ และทีนี้พี่น้องครับสูตรต่อไปที่ผมจะฝากพี่น้องไว้ จะเป็นคลิปที่2ที่จะต่อเนื่องกันนะครับณขณะนี้เลขที่เด่นที่สุดของผมได้1กับ5ถ้ามาอย่างเก่ามันจะมาตัวไหน1กับ5งวดนี้ แล้วผมจะไปเอามาชนสูตรที่2พี่น้องครับฝากไว้ด้วยครับสูตรที่2ที่ผมจะมาชน โอเคนะครับพี่น้องครับสำหรับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ งวดนี้เลขเด่นอยู่ใน8หางนี้เด่นที่สุด ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้โอเคนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้องครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ